ส.ราชาปิ้งย่างเกาหลี เปิดมานานประจำสระบุรี เป็นร้านที่เราคิดถึงอยากแนะนำ
โอ้มาตั้งแต่ร้านเปิดเลย เปิดบ่าย 3บ่าย3โมง10เราก็มาแล้ว
เริ่มต้นเราสั่งเป็นชุดเล็ก 300 บาท มีแมงกะพรุน เนื้อหมูและหมูสามชั้น มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดแซ่บไม่เหมือนใคร
ชุดผักก็เป็นผักทั่วๆไปที่เราเห็นอย่างกะหล่ำผักบุ้ง แล้วก็มีวุ้นเส้นมีแครอทแต่ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้
คือ
คะน้า
คะ
หมูกระทะที่สระบุรีเขาจะมีคะน้านะครับคะน้าก่อนเลย
<laughs>
ครับเลย อืม
เข้มข้นไหม
เคย
อร่อยไหม
อร่อย
ถูกปากไหม
เขาจิ้มน้ำจิ้มแบบเต็มๆเลยนะ
เต็มๆนะ
ชุ่มฉ่ำปากมาก
เออ
อร่อย
ชุดเล็ก300กินไปกินมาหมูหมดแล้วครับ ยังมีผักเหลืออยู่
สำหรับเราสองคนสั่งชุดเล็กไม่พอความจุของพุง เพิ่มสมดุลสั่งชุดหมูต่ออีก 200 บาท วัตถุดิบใช้ได้ตัวเลือกไม่ค่อยหลากหลาย แต่ก็พอใจเพราะชอบน้ำจิ้ม
สามชั้นหรือที่นี่เขาจะเรียกว่าเบคอนใช่ไหมก็คือสามชั้นนี่แหละ
ใช่ สามชั้นนี่แหละ
หมูสามชั้นนี่แหละเด้งๆ แล้วแต่ชอบนะคะแต่นี่คือเป็นร้านหมูกระทะที่ ส่วนตัวเราชอบเราแนะนำ ที่สระบุรี